สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ What's New Voice of the South เราคุยทุกเรื่องค่ะ
กับวันพฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม 2560 ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะคะ กลางสัปดาห์กันแล้วค่ะ พร้อมด้วยประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายประเด็นด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ ก็ทำให้หลายพื้นที่ค่ะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุค่ะ ก็เช่นเดียวกับจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้มีการวางมาตรการเข้มข้น 6 ด้านค่ะ เพื่อที่จะหวังป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
ค่ะ
นายอนุชิตตระกูลมุทุตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการเตรียมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 ค่ะ โดยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ภายใต้การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดสงขลา คือขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรค่ะ สำหรับมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็มีการวางมาตรการเข้มข้น 6 ด้านด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการด้านกายภาพนะคะ ก็จะเน้นแก้ไขจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จุดตัดทางรถไฟ จุดที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่นะคะ รวมทั้งการปรับสภาพแวดล้อมริมทางให้ปลอดภัย มีการติดป้ายแจ้งเตือนผู้ขับขี่ เครื่องหมายจราจร เส้นแบ่งช่องจราจร สัญญาณไฟจราจร รวมไปถึงไฟฟ้าส่องสว่างกันด้วยค่ะ มาตรการที่ 2 ค่ะ มาตรการด้านยานพาหนะ โดยกำหนดมาตรการแนวทางเพื่อกำชับควบคุม แล้วก็ดูแลยานพาหนะ โดยเน้นการควบคุมระดับแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็มีการขอความร่วมมือกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุก ให้หยุดประกอบกิจการหรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้รถบรรทุกในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันด้วยนะคะ 3 มาตรการด้านการสัญจรกำหนดมาตรการแนวทางในการดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ ก็จัดให้มีถนนปลอดภัยตามมาตรการ 1 ท้องถิ่น 1 ถนนปลอดภัย ส่งเสริมการจัดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานกิจกรรมนะคะ เพื่อเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุค่ะ 4 มาตรการด้านการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจริงจังแล้วก็ต่อเนื่อง 5 มาตรการด้านความปลอดภัยการคมนาคมทางน้ำกำหนดมาตรการดูแลความปลอดภัยในการสัญจรและท่องเที่ยวทางน้ำพร้อมกับบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการควบคุมความปลอดภัยของท่าเทียบเรือ รวมทั้งเรือโดยสารแล้วก็อุปกรณ์นิรภัยกันด้วยนะคะ และ 6 ค่ะมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ เน้นการเตรียมพร้อมด้านการตอบสนองหลังการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งยานพาหนะเครื่องมือ รวมไปถึงเครื่องมือกู้ชีพกู้ภัยกันด้วยนะคะ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ และระบบสื่อสารให้พร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ